เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ อ่า นี่พ่อมาแล้วลูก อ้าว อ้าว เอาตรงไหม เมื่อกี้เพิ่งตื่นมา แล้วแบบนั่งว่างไง ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมานั่ง เกมให้ เออ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม เด็กนรก ไอเด็กห่าเลยวะ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมกันเลยแล้วกัน เกมอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอเด็กเหี้ย อะไร มันเล่นยังไงวะเนี่ย ไอ้โน่ โอ้ย เฮ้ย ไอเด็กเวรไปแล้ว <laughs> มาถึงแม่งก็หมั่นไส้เลย มันต้องทำไงวะเนี่ย เหรอ หน้ามันโคตรน่ากลัวเลย
Amogus.
เฮียมันก็โคตรหลอนเลย ไอเด็ก ไป เฮ้ย อันน่ะ ไอ้ห่า ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ไงอะลูก นี่ตามพ่อมานะลูกเอ้ย นั่งนอนอยู่ตรงนี้นะ เออ นั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนี้นะ พ่อจะวางลูกไว้ตรงนี้ เออ เป็นเด็กดี เฮ้ย พูดยาก พูดเย็น เอ้ย พูดง่ายสิ ไงอะลูก มองหน้าพ่อมาเหรอ ประตูเปิดได้ปะ เฮ้ย เปิดไม่ได้ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย กูต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหมเนี่ย หน้ามึงหลอนยิ่หายเลยเด็กเวร
สวัสดีครับ
นี่อะไรพระอ้อมปะ เออดูโทรทัศน์อยู่นี่เดี๋ยวลูก เดี๋ยวโทรทัศน์ตรงนี้ก่อนนั้นเดี๋ยวพ่อมา เฮ้ย ร้องไม่ได้นะ อย่าร้องนะ อ้าวทำไมสายตาของน้องมองพ่ออย่างนั้นนะลูก แปลกเนาะ เฮ้ย มึงจะลุกขึ้นมาเองได้ไงวะ นี่ชักเปิดได้ปะ เออเปิดไม่ได้ โอ้ we come back เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
มีอะไร โอ้ขวดนม ขวดนม เอาไว้ให้เด็กนรก ให้เด็กเวน ทำไมอะลูก อยู่นี่นมกินไหมฮะ กินนมมาเปล่า นี่กินนมไหม เอาไอเด็กเหี้ย มึงขี้อีกแล้วเหรอ กินนมมึงขี้อีกแล้วเหรอไอ้ชิบหาย มองหน้าไอ้หำ มันเปลี่ยนว่าอ้อมไงวะเนี่ย วางมาตรงนี้นะมึงอยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ ว่าแต่ว่าอ้อมมันอยู่ไหนวะ อยู่บนปะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อ่านี่พ่อมาแล้วลูกอ้าว อ้าว มึงหายไปไหนอะ เอาไอเด็ก ไอเด็ก เฮ้ยป้าหน้าเราตาฝาดไปหรือเปล่า เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก นี่เด็กเวน มานี่ จะไปไหนน่ะ หา เป็นไรฮะกูจะเขย่าฆ่ามึงตายเลยไอ้เวน อยู่นี่นะอย่าไปไหนนะ เออนั่นนอนอยู่อย่างเงี้ยแหละอย่าไปไหนนะ หรือว่าเราตาฝาดไปเอง ตาฝาดเป็นไปไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวพ่ออ้อมก่อนแป๊บนึง อืมเก็บยากจัง อ่าแล้วพ่อมาแล้วตอนลูกเอ้ยพ่อกลับมาแล้วอย่าหายไปไหนอะชนหายวะเนี่ย เออ มึงนี่หายเลย เรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เออ หน้าหน้ามึงโคตรมีความสุขเลยตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมอะฮะ เออนั่งอยู่นี่นะลูก พ่อมาเดี๋ยวพ่อไปสำรวจก่อน อ้าว เฮ้ย ไอ้หำ บักจิมมี่นอนอยู่ตรงนี้ลูกมันวางไงวะเนี่ย เออนั่งอย่างงี้ เดี๋ยวพ่อมาเฮ้ยเราต้องอยู่กับเด็กไม่ใช่เหรอ อืม เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ว่ะ อืมไม่เปิดไม่ได้ เฮ้ย ห้องนอนเด็กปะ มีอะไรมั่ง ไงลูก เอามองหน้าอีก มึงมานี่เลย มึงจะนอนยัง นอนแล้วน่ะ ไอเด็กเวรเด็กบ้าไอตาสีแดง อ่านอนนี่นะเออ ไปแล้วบาย นอนตรงนี้น่ะ ไม่หลับอีกเหรอ เอ้ย เหมือนได้ยินเสียงว่ะ ขึ้นไปดูหน่อยไหม เออมึงยิ้มตลอดเลย มึงไม่หลับหรือไม่นอนหรือไงชิบหาย เออ จิมมี่มึงไม่นอนเหรอวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรมากมายเลยเกมนี้ งั้นก็จบเกมแค่นี้ก่อนละกันให้เด็กมานอนง่ายนิดเดียว จุ้ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันเนาะเอออย่าลืมกดไลค์ บาย